สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับตอนนี้อากาศนิ่งสนิทจริงๆนะครับ ไม่มีลมพัดเลย เงียบสงัดถ้าเป็นค่ำๆนี่ก็จะโอเคเลยเพราะตรงนี้มันเป็นป่าช้านะครับของวัดพายชุมพล ตอนนี้กระแสสังคมนะครับมันกลับมาคล้ายๆกับสมัย เสื้อเหลืองเสื้อแดงนะครับคล้ายๆกับสมัยกปปส กับนปช จริงๆครับบรรยากาศไม่แตกต่างกัน สักเท่าไหร่เลยใน9ปีที่ผ่านมา แต่มันแตกต่างยิ่งกว่าเก่าคืออะไรรู้ป่ะครับ ในยุคนั้นก็มีกปปส เขาก็จะเป็นกปปสเลยเขาก็จะเป็น คนที่เกลียด คุณทักษิณเกลียดคุณยิ่งลักษณ์ ต้องการจะปฏิรูป ก่อนการเลือกตั้งต้องการจะนู่นจะนี่จะนั่น กำนันสุเทพพูดอะไรเขาก็เชื่อไปหมดเลยเหมือนกับ กำนันสุเทพนั้นเป็นศาสดาแห่งลัทธิกปปส ก็นี่นปชก็เหมือนกันนะครับ ก็จะชูคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ แบบจ๋ากันไปเลยทุกคนก็ผนึกกำลังกัน เพื่อต่อสู้ ก็แบ่งเป็นสองฝ่ายสองฝ่าย นะครับถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ ทำการรัฐประหารอาจจะมีการรบราฆ่าฟันอาจจะมีการฆ่ากันตาย เกิดขึ้นนะครับเป็นสงครามการเมืองระหว่างกปปสกับนปช อาจจะเป็นได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ ก็คาดเดาว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ครั้งนี้ที่ผมว่ามันยิ่งกว่าก็คืออะไรรู้ไหมครับ ยิ่งกว่าก็คือว่ากลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันคนที่เชียร์คนคนเดียวกัน แตกกันเป็นสองฝ่ายคือตอนนี้เป็น4กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่รักลุงตู่ กลุ่มที่เชียร์ลุงตู่กลุ่มที่เป็นสลิ่ม กลุ่มที่เป็นกปปสเก่ากลุ่มที่เป็น พันธมิตรเก่า ก็จะร่วมกันเชิดชูจะรักลุงตู่ จะรัก รัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม เสื้อแดงซึ่ง เสกสกล แลมโบ้เสกสกล ก็ไปบอกลุงตู่ว่าเสื้อแดงหมดไปจากแผ่นดินแล้ว หมดไปจริงๆไม่รู้ก็เอาเงินลุงตู่มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็ได้แต่หัวกะทิเสื้อแดง พวกเสื้อแดงปลอมๆก็เปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่แต่ปรากฏว่าในการปราศัยแต่ละครั้ง แต่ละจังหวัด 2-3 หมื่นคนทั้งนั้นเลยโผล่มาจากไหนไม่รู้เสื้อแดง นะครับ ก็เป็นกลุ่มเสื้อแดง เป็นกลุ่มเสื้อส้มครับ กลุ่มที่รักอนาคตใหม่กลุ่มที่รักก้าวไกล นะจริงๆแล้วสองกลุ่มนี้ ก็มาจาก ที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับกลุ่มเสื้อส้มนี่ก็มาจากกลุ่มเสื้อแดงเก่า ก็มา แล้วส่วนกลุ่ม ที่รักพลเอกประยุทธ์ก็มาจากกปปส.เก่ามั่งมาจาก พันธมิตรบ้าง อะไรทำนองนี้ ที่มันไม่เหมือนกันก็คือว่ามันแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ตอนนี้ก็มีเหตุแล้วนะครับยังไม่ไปถึงไหนเลย ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลย คุณ หมอชลน่านก็มาบ่น เรื่องคุณสิทธา ถามคำถามที่ ไม่ตรงใจถามคำถามที่ผูกมัด พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจะผูกมัดรวมกันจะทำ MOU แบบเป็นรัฐบาลก็เป็นด้วยกันเป็นฝ่ายค้านก็เป็นด้วยกัน หมอชลน่านก็บอกว่าไม่มีมารยาท ให้คุณหญิงหน่อยจัดการด้วย คุณหญิงหน่อยก็ออกมาขอโทษครับ ขอโทษถ้าทำให้ไม่พอใจอะไรไปแต่คุณสิทธาไม่ออกมาขอโทษครับออกมาตอบโต้กลับ บอกไม่สนใจหรอก จะเสียมารยกเสียมารยาทอะไร คุณสิทธานี่ ไม่ได้ให้เครดิตหมอชลน่านเลย จริงๆสมควรให้เครดิตหัวหน้าพรรคแต่คุณสิทธาคงจะรู้ว่าหมอชลน่านไม่ใช่หัวหน้าพรรคตัวจริง ก็มีการโต้คารมตอบโต้กัน นะครับมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับมันก็ต้องเขาเรียกอะไรหัวชนฝานะเป็นสิทธาแจ้งเกิดมาแล้วนะแม้ไม่ได้เป็นสส แต่มีบทบาทเยอะเป็นตัวตึงในการเวทีปราศัยทุกเวที ในเมื่อแจ้งเกิดแล้วบอลมาอยู่ในตีนแล้วสิทธาต้องเตะตอนนี้สิทธาดังมากๆนะ ดังมากๆแล้วผมก็เห็นด้วยที่ออกมาตอบโต้ไม่ออกมาขอโทษออกมาตอบโต้ ฝ่ายที่เสียหายก็คือฝ่ายหมอชลน่านจริงๆก็เฉยๆนิ่งๆไปไม่ต้องเอามาพูดถึงหรอกครับปล่อยให้มันลืมเลือนกันไปมันก็จะเป็นผลดีกับเพื่อไทยเอามาตอบโต้มันก็เลยทำให้มีโฟกัสลงไปว่าโอ้ตกลงว่า เพื่อไทยนี่มีโอกาสจะไปจัดตั้งรัฐบาลเมื่อก้าวไกลจัดตั้งไม่ได้ใช่ไหม อาจจะไปเป็นรัฐบาลอยู่อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เขี่ยก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมอะไรทำนองนี้ครับมันเป็นการตอกย้ำจริงๆจบในวันนั้นมันก็ควรจะจบไปเลยไม่ควรจะขุดคุยออกมาพูดอีกอันนี้เป็นข้อบกพร่องของหมอชลน่าน นะครับ แล้วก็ กลุ่ม3นิ้วกลุ่มคณะราษฎรกลุ่มธรรมศาสตร์ ชื่อยาวๆ ก็ ไป ทำม็อบ ตรงสภา เพราะ เขาประชุมสภาประชุมวุฒิสภากัน ไปมีม็อบกดดันให้สว ยกมือ ให้กับคุณพิธา อันนี้ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นนะ ผมบอกแล้วก่อนที่จะมีม็อบว่าผมไม่เห็นด้วยในการไปกดดันสวเพราะว่ายิ่งไปนะยิ่งไม่ได้คะแนนสวยิ่ง ไม่ยกมือไปกดดันเขาไม่ได้หรอกครับถ้าอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเขาอาจจะยกมือให้ก็ได้ใช้แบบไปคุยกันส่วนตัว พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ไปคุยกับสวที่รู้จักคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ไปคุยกับสวที่รู้จักคือใครก็ตามที่อยู่ในรัฐบาลที่เป็นรัฐมนตรีที่เป็น ผู้ซึ่งก็มีรู้จักพรรคพวกเพื่อนฝูงซึ่งอยู่ใน คณะนี้สวนี้ เพราะบางคนก็เป็นสวต่างจังหวัดจังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นก็ไปคุยกันในทางลับไปคุยกัน แบบไม่ต้องให้ใครรู้ก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ไปกดดันนะครับอย่างผมถ้าเป็นสวนะกูก็กำลัง50-50กูจะเอาอะไรดีวะ กูจะยกไม่ยกดีวะกูต้องตัดสินใจหนัก แต่กูก็ตัดสินใจง่ายเพราะว่า มันไม่มีพลเอกประยุทธ์ไง ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลเป็นพรรคการเมืองที่ มีสสไปอันดับสองเนี่ย โอเค เราก็จะชั่งใจ ลำบากไม่ได้ชั่งใจลำบากหรอกเราต้องเตรียมตัวยกมือให้พลเอกประยุทธ์เราไม่ยกมือให้กลุ่มของพิธาแน่นอนแต่ตอนนี้มันไม่มีคู่แข่งไง มันไม่มีพลเอกประยุทธ์มันไม่มีพลเอกประวิตรเนี่ย มันมีคู่แข่งก็คือ คุณพิธาไง กับพรรคเพื่อไทยไงไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งกับพรรค ภูมิใจไทยไงคุณอนุทินน่ะมันก็มีตัวเลือกอยู่3คนเนี่ยที่มีสิทธิ์เพราะว่าถ้าอันดับ1ตั้งไม่ได้ก็อันดับ2ก็จะมาตั้งถ้าตั้งไม่ได้อีกอันดับ3ก็จะมาตั้ง ก็มีอยู่เท่านั้นแหละครับ มันก็สามารถตัดสินใจง่ายอ่ะ มีว่าจะลงคะแนนหรือว่าจะไม่ออกความเห็นแค่นั้นเองอ่ะ ไม่ได้มีอะไรยากเลยการที่ไปอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เป็นผลดี แต่ผมก็พูดไปแล้วก็ไม่เป็นไรเขาจะไปเขาก็เป็นอุดมการณ์ของเขาเป็นเรื่องราวของเขาผมก็แค่ได้แค่วิพากษ์วิจารณ์ผมไม่รู้ตื่นหนึ่งราบานอะไรกับกลุ่มเขาหรอกแต่เมื่อไปแล้วก็ไป ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยสมมุติว่าผมเป็นแฟนคลับสีเสื้อส้มนะผมเป็นติ่งส้มนะผมไม่เห็นด้วยผมก็ต้องอยู่กับบ้านผมไม่ไปแต่ปรากฏว่ามีติ่งส้มก็ไปร่วมในม็อบนี้ ไปร่วมเป็นม็อบเดียวกันไป เป็นคนที่รักคุณพิธาเหมือนกันเป็นคนที่ต้องการให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าไปทะเลาะกัน ออกสื่อ ระหว่างสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง ก็จะกดดันสว อีกกลุ่มหนึ่งบอกจะไปกดดันทำไม ไม่ต้องกดดันเลยยิ่งไปกดดันแบบนี้คนเขาจะไม่เลือกแบบที่ผมพูดตอนแรกเขาก็มีเหตุผลอย่างนี้ส่วนไอ้กลุ่มที่จะกดดันเขาก็มีเหตุผลของเขา จริงๆไอ้กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการไปกดดันสวนะ ไม่ควรจะโผล่หน้าโผล่หัวไปในม็อบนั้นไม่เห็นด้วยมึงก็อยู่ที่บ้าน จะไปทำไมอ่ะ ไปเสร็จปุ๊บไปโต้คารมกันแล้วไม่รู้ว่า เป็นคนที่ อยากให้คุณพิธาเป็นนายกจริงหรือเปล่าใครก็ปลอมตัวไปได้ว่าผมเป็นสลิ่มผมก็ปลอมตัวไปได้ว่าใช่ป่ะมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ ใช่ป่ะ ก็นั่นแหละพอเกิดมีการ โต้คารม การเกิดขึ้นภาพมันก็ออกมาไม่ดีเนี่ยก็เกิดการแตกแยกแหละ นะ ได้สิ่งหนึ่งก็คือกลุ่มม็อบกลุ่ม3นิ้วกลุ่ม คณะราษฎร ก็บอกว่าถ้า4ปีนี้ ไม่มีการแก้มาตรา112เดี๋ยวพวกเขาจะจัดการเองแต่ก็ยังดีนะเขาให้โอกาส4ปี นะเขาไม่ใช่ว่าปีนี้ทำไม2ปีไม่เขาบอก4ปีก็โอเคก็ยังมีเวลาหายใจอยู่ว่าจะแก้ รัฐธรรมนูญว่าจะแก้มาตรา112ได้ไหมการแก้มาตรา112โดยพรรคก้าวไกลเสนอมันก็คล้ายๆกับการแก้กฎหมายเรื่องกัญชาเสรีที่พรรคภูมิใจไทยเสนอเราไม่ต้องวิตกกังวลหรอกครับว่ามันจะสำเร็จลุล่วงยากนะครับ มันประชุมกันตั้งหลายวาระยากบางทีก็ลากยาวไปเลยเห็นไหมกัญชานี่ลากยาวมา4ปีอะ ตั้งกรรมาธิการศึกษานู่นศึกษานี่ ยังไม่จบเลย4ปียังไม่จบเลย ยังไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญได้เลย นะม.112 ก็เหมือนกันมันก็คล้ายๆกันก็ไม่ต้องตกใจ นะครับ เรื่องนี้ทำให้ผมทะเลาะคนในกลุ่ม ที่ผมไปอบรมนักธุรกิจ ไปแล้วเมื่อคืนนี้ ไปแล้วจริงๆผมไม่ใช่ติ่งสีส้มครับแต่ผมทนไม่ได้ในการเอา fake news มาโจมตีพรรคก้าวไกลมาโจมตีคุณพิธาผมก็เสนอความเห็นไป เอา fake news ไปอ่ะคือคนที่ จะเสนอความเห็นควรจะคิดด้วยสมองของตัวเองนะ อบรมก็อบรมมาแล้วผู้บริหารระดับสูงก็คงจะมีสมองนะ ก็เวลาถ้าเรา ว่าพรรคก้าวไกลไม่ดีไงเราพิมพ์ขึ้นมาเองคิดเอง พิมพ์มาไม่เชื่อไปเชื่อสนธิไปเชื่อดร.อานนท์ไปเชื่อกนก พวกนี้เขาเป็นใครอ่ะเขาจะมาฉลาดกว่าพวกเราได้ยังไงวะเราอบรมผู้บริหารระดับสูงมาแล้วนะเว้ยอย่างเงี้ย นึกออกปะ ไปคบคนนู้นเข้ามาคบคนนี้เข้ามาคบคนนี้เข้ามาแล้วมาโจมตี fake news มั่งอะไรมั่งเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลยไอ้การจะมาแทรกแซงจะมายึดประเทศโอ้ เครียดผมก็ไปทะเลาะกัน ไปผมไม่สนใจหรอก ก็มันก็เป็นอย่างนี้ แล้ว อ่ะ อันนี้กลุ่มนี้แบ่งกันไปนะ พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเริ่มมีปัญหากัน ไม่ใช่มันไม่ได้ปัญหากับก้าวไกลเป็นปัญหากับพรรค ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยจะร่วมรัฐบาลด้วยกันมีปัญหากันซะละ นะกลุ่มม็อบก็มีปัญหากันละ แล้วก็กลุ่มที่รักลุงตู่อ่ะ ใช่ไหม ก็มี เจนนิเฟอร์คิมก็ออกมา เห็นด้วยกับการตั้งรัฐบาลแล้วตั้งแต่ก่อนก็โดนกล่าวหาว่าเป็นสลิ่มแต่ก่อนก็สามนิ้วก็ไปรุมยำรุม โจมตีมากมายตอนนี้เขาก็กลับลำ ก็มาเชียร์คุณพิธาเป็นนายก และหลายต่อหลายคนก็เป็นแบบนี้ ออกมาเป็นอย่างนี้เหมือนกัน มันก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปละ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ยังเชียร์เขาอยู่ นะโดยเฉพาะดารานักร้องนักแสดงเขาแบ่งเป็นสองฝ่ายสองกลุ่มเช่นกันเหมือนคุณจารินีสุขสวัสดิ์ผมก็เพิ่งรู้ว่าโอ้เพิ่งถึงบางอ้อว่าทำไมคุณจารินีเพิ่งมาเปิดตัวตอนนี้ก็เพื่อที่จะ ให้มีคนพูดถึงและคุณจารินีทำสำเร็จด้วย แล้วเดี๋ยวคุณจารินีเขาก็จะโฆษณารีสอร์ทเขาไปทำรีสอร์ทอยู่ นะครับ นั่นแหละก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง คราวนี้ก็มั่วกันไปหมดแล้ว แล้วมันยังไงวะเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลยปัญหามันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ก็มันเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกต่างคนก็ต่างมีม็อบต่างคนก็ต่างมีมวลชน โอ้โห เราเธอเปื้อนกันไปใหญ่เลยนะครับนั่นก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงไหมก็น่าเป็นห่วงแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่มีหน้าที่ คนที่เกี่ยวข้องพรรคการเมืองต่างๆ และผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทหารตำรวจ นักธุรกิจเดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาไปเอง นั่นแหละครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอก็เสนอไปในแง่มุมของผม ถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใคร ก็ไม่เป็นไรครับไม่ขอโทษหรอกครับก็ผมก็จะนำเสนอของผมอย่างนี้แหละมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ผมขายน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูครับมูเตลู ชื่อว่ามนตา ราคา590 บาทนะครับค่าส่งฟรีถ้าจะสนับสนุนผมนะครับ ในช่องกิจโพสต์ Channel หรือจะสนับสนุน ทุนไปต่อสู้คดีที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการของคุณอัจฉริยะและก็ศาลที่ ศาลอาญาธนของนักร้องวศินทร์ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ add ไลน์มาคุยกับผมครับ ID ไลน์ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบหรือ inbox มาคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเป็นภาษาไทย นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามจนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดิน